สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันนี้แล้วครับผมพี่ยุทธพากินครับพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู หนึ่งไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง เป็นมีแต่เครื่องในแต่ว่ามีแต่เครื่องในเด้อครับพี่น้องเฮ็ดสูตรเดียวกันนะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำผมนะครับ ยายเราไม่ได้เข่านะครับยายเราย่านยำมาแหลกครับพี่น้อง คำแรกแห้งหมาเนื้อครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่น้อง มาแซ่บๆกับผมครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้อง อืม แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง อืม นัวครับพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆน้ำผมเด้อครับ กินข้าวน้ำผมครับพี่น้อง อืม ใส่เครื่องหลายๆครับพี่น้อง หอม สมุนไพร หอมขนาด รอบนี้มีแต่เครื่องในนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอาเป็นโตเลยพี่น้อง สับตอนใหญ่ๆนะครับเผ็ดเป็นโตเลยครับ รอบนี้มาแซ่บๆด้วยเครื่องในกันนะครับ อืม มันมีความหอมที่ว่าเครื่อง ตอนนั้นเฮ็ดเขาตำเครื่องใส่หลายครับพี่น้อง อืม กินคำไหนอือหือคำนั้น พี่น้องบอกที่ว่าอือหือหาแม่มันหยังเดียว มันไปเองเลยครับพี่น้อง อืม ความเผ็ดเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง เครื่องเน้นๆนะครับ ใช้ใบมะกรูดใช้เครื่องหลายๆพี่น้องเป็นแซ่บขนาดครับ หอม อืม ยอด อืม มันเป็นคำที่ว่ามันออกมาเองเลยพี่น้องคำว่าอือฮืออือฮือเนี่ย มันบ่งบอกถึงความแซ่บหรอครับพี่น้อง สู่การสู่งานกันสู้ๆคือเก่าเด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันครับผม ท้อได้แต่อย่าถอยคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเดินหน้าต่อไปครับ สักมือหนึ่งมันต้องสำเร็จจนได้ละพี่น้อง อืม รู้สึกอิ่มอ่ะ อืม ใกล้จะปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องครับผม เก็บเงินเก็บทองเด้อพี่น้องจะได้เมื่อ บ้านเขาแล้วหาผู้เฒ่าผู้แก่หาลูกหาหลานพี่น้องเอ้ย อืม หอมเครื่อง หอมสมุนไพรพี่น้อง อืม บ่ได้เอาตับมันใส่พี่น้อง อืม มาแล้วครับเหงื่อเริ่มมาแล้ว อืม ว่าตะนั่งโดนแน่นี่เอาโดดพี่น้องหลัง อืม อืม มันยำยากเลยครับพี่น้อง หยาบ อืม สุดยอดพี่น้อง อืม อืม มาแล้วครับความพอน อยู่ข้างถนนเสียงดังรบกวนแน่แล้วครับพี่น้อง อืม งับแซ่บ อืม ยำซ่าแน่เลยครับพี่น้องมันหยาบครับ เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยความเผ็ด อืม อืม หยาบพี่น้องเอ้ย อืม หยาบหยาบพี่น้อง อืมกรึบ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  ซอสกับแซ่บครับ อืม อืม หยำมันแซ่บพี่น้อง เสียดายไม่ได้ตับใส่ อืม สุดยอด อืม มันหยาบครับพี่น้องแต่ว่าแซ่บครับผม เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อครับเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับพี่น้อง สู่การสู่งานจะสู้ๆเด้อครับ จะโตมีค่าจังใดก็มีค่าเด้อครับ คนมีแล้วก็ให้มียิ่งขึ้นไปครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันมีให้เฝ้ามีเด้อครับ แลนหันๆครับพี่น้อง เอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับผม